เมนูมื้อแลงนี้เฮาก็ละได้ หน่อไม้มื้อนี้เฮาละเอ็ดซุปหน่อไม้ ก่อนที่เฮาละซุป อันนี้หน่อไม้ที่เฮาไปเผามาแล้วนะหน่อไม้โฮ เผามาแล้ว เผาแล้วเฮาก็เอ็ดเป็นเส้นน้อยๆแล้วก็ไปต้มแล้วก็ซุป เมนูแลงนี้ มื้อนี้นะ พี่น้องได้เพอกินเด้เนาะอยู่ผุนนะทางผุนนะ ทางนี้ได้ได้หน่อไม้ซุปเด้อ ไม้จิ้มฟัน เอาไม้จิ้มไม้จิ้มฟันมาเอ็ดเป็นเส้น เฮาก็เลยได้ เส้นหน่อไม้น้อยๆ ทำเป็นเส้นแล้วก็เอาไปต้ม ต้มใส่ใบยะนาง แล้วก็เอามาซุป เราก็จะได้ เส้นแบบนี้ เรียบร้อยเฮาก็เลยได้หน่อไม้เป็นเส้นๆเท่านี้ เอาไว้ซุป ต้มใส่ใบยะนางแล้วก็ซุป แลงนี้เด้อ เจอกันซุปหน่อไม้